สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้มาพบกันอีกครั้งค่ะ กับรายการเล่าเรื่องข่าว และดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ กับเรื่องราวในรายการนี้นะคะ ที่มีทั้งเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจต่างๆ ที่ควรจะต้องทราบค่ะ แล้วก็เกิดขึ้นนะคะ ทั่วโลกในที่นี้รวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ที่จะนำมาอัปเดตกันนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ข่าวแรกค่ะที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อความมั่นคงอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นการเจาะระบบการสื่อสารของสหรัฐค่ะ โดยแฮกเกอร์จีนค่ะ ซึ่งเป็นความเสี่ยงระดับโลกเลยนะคะ และกลุ่มแฮกเกอร์จีนในที่นี้ค่ะ ที่เขามีการใช้ชื่อว่าซอลไต้ฝุ่นนะคะ ได้แทรกซึมเข้าสู่ระบบโทรคมนาคมของสหรัฐค่ะ มากกว่า สิบสอง แห่งด้วยกันนะคะ รวมถึงผู้บริการรายใหญ่ที่สุดค่ะ ถึง สาม รายด้วยกัน เท่ากับว่าตอนนี้แฮกเกอร์จีนค่ะ ได้มีการเข้าไปฟังเรื่องราวต่างๆ บทสนทนาและอ่านข้อความที่ไม่ได้เข้ารหัสได้ค่ะ แม้ว่าจะมีข้อความนะคะที่จะต้องเข้ารหัสถึงจะยังปลอดภัยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยข้อมูลนะคะในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าข้อมูล Metadata นะคะ แล้วก็การดักฟังในที่นี้เนี่ยยังสร้างความเสี่ยงอย่างมากแน่นอนค่ะ เพราะไม่ทราบว่าข้อมูลใดที่ถูกรับฟังไปบ้างนะคะ เป้าหมายหลักของการแฮ็กในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นบุคคลสำคัญโดยทั้งสิ้น และก็เป็นกลุ่มคนสำคัญโดยทั้งสิ้นค่ะ ที่พลาดไม่ได้ค่ะ ประธานาธิบดีที่ได้รับเลือกนะคะ ก็คือโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ และก็ยังรวมถึงรองประธานาธิบดีที่ได้รับเลือกด้วยกับ เจ ดี แวน นะคะ แล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ นอกจากนี้นะคะยังรวมถึงทีมงานของรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสด้วยนะคะ โดยแฮกเกอร์เนี่ยก็ยังมีการอาศัยช่องโหว่ค่ะ ที่เกิดขึ้นค่ะจากมาตรการหลังจากเหตุการณ์ เก้าทับสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งถือว่าแต่เดิมค่ะ มีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการเก็บข้อมูลของหน่วยข่าวกรองสหรัฐ แต่กลับเปิดโอกาสให้กับผู้ที่ไม่หวังดีได้ใช้ประโยชน์กันไปด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าช่องโหว่ของระบบโทรคมนาคมนะคะทำให้แฮกเกอร์สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลสำคัญของทั้งนักการเมืองและก็ประชาชนทั่วไปได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ การแฮกในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นว่ามีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดจากกลุ่มที่ไม่ใช่รัฐในอนาคตด้วย และก็รวมถึงนะคะสำหรับหลังจากเหตุการณ์ที่พูดถึงกันไปค่ะ ก็กลับกลายว่ากลายเป็นจุดอ่อนซะงั้นค่ะ ที่ทำให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถที่จะเจาะระบบได้นะคะ แสดงให้เห็นว่ากลไกความมั่นคงที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันภัยในที่นี้ กลับถูกเปลี่ยนค่ะ เป็นช่องทางในการโจมตี ได้ยินแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็แอบตื่นตกใจไปด้วยเช่นกัน เพราะว่าเชื่อว่าระบบนะคะที่เป็นแบบ security ของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากๆนะคะ แต่อย่างไรก็ดีก็ยังมีแฮกเกอร์ค่ะที่สามารถที่จะเจาะระบบเข้าไปจนได้อยู่ดีนะคะ ซึ่งการแฮกครั้งนี้ทำไมต้องพูดถึง เพราะว่าไม่ได้กระทบแค่ความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ แต่ยังกลายเป็นถึงเรื่องของความมั่นคงของระบบโทรคมนาคมทั่วโลกด้วย และก็ถ้าประเทศอื่นๆค่ะไม่มีการเร่งการส่งเสริมมาตรการรักษาความปลอดภัยทางโทรคมนาคมแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดให้เกิดเหตุการณ์โจมตีในลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ นี่คือเรื่องแรกแหมเปิดมาวันนี้นะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ตื่นตาตื่นใจตระหนกตกใจตามๆกันไปค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่านอกเหนือจากเรื่องของสหรัฐในวันนี้แล้วนะคะ วันนี้เรามาติดตามกันสักนิดนึงดีกว่านะคะ กับเรื่องที่เป็นความล้มเหลวนะคะ ก็ต้องถือว่าความล้มเหลวจากการเจรจาค่ะ สนธิสัญญาพลาสติกของ ยู เอ็น นะคะ ที่แม้จะติดตามมายาวนานถึง สอง ปีด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม ณ ตอนนี้ยังไร้ข้อสรุปอยู่เลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างต้องมาชมกันค่ะ เพราะว่าการประชุมสนธิสัญญาพลาสติกของสหประชาชาตินะคะ ยู เอ็น ในที่นี้นะคะ ในเมืองปูซานค่ะ ในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยได้สิ้นสุดลงไปแล้ว โดยปราศจากข้อตกลงค่ะ แม้ว่าจะมีการเจรจากันมาต่อเนื่องและก็ยาวนานจนเป็นเวลา สอง ปีด้วยกันนะคะ เหตุสำคัญที่ทำให้การเจรจานั้นล้มเหลวค่ะ ก็คือความขัดแย้งค่ะ ระหว่างกลุ่มประเทศที่ต้องการลดการใช้พลาสติกนะคะ เช่น สหภาพยุโรปนะคะ อี ยู แล้วก็รวมถึงพันธมิตรด้วย กับกลุ่มประเทศน้ำมันค่ะ โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียค่ะ ที่ปฏิเสธข้อตกลง ที่อาจจะลดความต้องการการใช้ทรัพยากรน้ำมันค่ะ แม้ต้องบอกว่า แน่นอนว่า ความขัดแย้งในที่นี้นะคะ ก็คือเกิดขึ้นจากสองกลุ่มค่ะ ที่กลุ่มหนึ่งนะคะ ต้องการจะรักษาประโยชน์ในบางเรื่องนะคะ อย่างเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อม แต่อีกกลุ่มหนึ่งนั้นจะเสียประโยชน์ในการที่จะค้าน้ำมันด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นอยู่นะคะ สำหรับการผลิตพลาสติกนะคะ ประเทศที่ผลิตพลาสติกเนี่ยก็จะมีทั้งซาอุดิอาระเบียนะคะ รัสเซีย อิหร่านค่ะ ก็มีการตั้งการคัดค้านนะคะ เป้าหมายการลดการผลิตพลาสติกด้วย โดยมองว่าถ้ามีการลดการผลิตค่ะ จะกระทบกับเศรษฐกิจที่จะต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ แน่นอนค่ะว่ากระทบเป็นวงกว้างแน่นอนนะคะ แล้วก็ รวมถึงนะคะว่าณตอนนี้ค่ะกับการจัดการนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์พลาสติกก็ยังไม่มีข้อตกลงนะคะว่าควรจะลดพลาสติกที่สร้างมลพิษสูงชนิดใดบ้างพูดง่ายๆว่าไม่ได้มีข้อตกลงว่าจะระบุจัดการกับพลาสติกกลุ่มประเภทไหนบ้างเพราะว่าพลาสติกก็จะมีประเภทที่แยกย่อยลงไปอีกค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนี้นะคะสำหรับในเรื่องของประเทศสมาชิกเนี่ยก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรทางการเงินเพื่อการสนับสนุนการปฏิบัติของสนธิสัญญาด้วยค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งณตอนนี้นะคะต้องบอกว่าจริงๆการตื่นตัวในเรื่องของการลดการใช้พลาสติกเนี่ยมีมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะคะแต่ว่าในเรื่องของสนธิสัญญาในที่นี้นะคะก็ ยังไม่ได้รับการเคาะที่ชัดเจนว่าจะทำอย่างไรนะคะทีนี้ค่ะทำไมถึงจะต้องมีการตื่นตัวและพยายามที่จะผลักดันในเรื่องของการลดการใช้พลาสติกให้สำเร็จนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจค่ะปัจจุบันนะคะขยะพลาสติกรั่วไหลลงสู่มหาสมุทรค่ะคุณผู้ชมมากกว่าสิบล้านตันต่อปีและยังรวมถึงการผลิตพลาสติกเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะสามเท่าค่ะภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่ในปีนี้นะคะก็ต้องถือว่าระยะเวลาอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยจะมีการเพิ่มของตัวพลาสติกขึ้นไปอีก สองถึงสาม เท่าเลยแล้วก็ยังมีการส่งผลกระทบทางความหลากหลายของชีวภาพและสุขภาพของมนุษย์อย่างแน่นอนค่ะเพราะตอนนี้นะคะต้องบอกว่ามีการสำรวจนะคะก็ต้องถือว่าเป็นแฟกต์เลยเป็นข้อเท็จจริงเลยค่ะคุณผู้ชมที่ว่าตอนนี้เราพบนะคะไมโครพลาสติกที่พบในเนื้อเยื่อสมองและน้ำนมแม่ด้วยนั่นหมายความว่าอะไรคะคุณผู้ชมเวลาที่มีการผลิตพลาสติกขึ้นมาแล้วเราพยายามที่กำจัดพลาสติกไปแน่นอนว่าพลาสติกที่เรามองเห็นเนี่ยถูกกำจัดไปจริงค่ะแต่ยังหลงเหลือไมโครพลาสติกซึ่งเป็นระดับอนูที่เรามองไม่เห็นแล้วก็บางทีส่องด้วยกล้องเนี่ยยังไม่เจอเลยคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้พลาสติกที่เป็นไมโครระดับนี้ค่ะเข้าไปอยู่ในน้ำนมแม่แล้วนะคะนั่นหมายความว่า คนเป็นแม่อาจจะทานหรือมีการสะสมอะไรเข้าไปในร่างกายพอน้ำนมผลิตออกมาวันนี้ค่ะกลายเป็นว่ามีไมโครพลาสติกซึ่งจะเข้าไปอยู่ในทารกด้วยเช่นกันอันตรายมากๆค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าณตอนนี้นะคะก็มีข้อวิจารณ์ค่ะต่อระบบการตัดสินใจแบบฉันทามติด้วยเพราะว่าการตัดสินใจในที่นี้นะคะก็ยังคงเกี่ยวข้องกับความเห็นชอบค่ะระหว่างทุกประเทศที่มองว่าเป็นอาวุธล่ะเพราะว่าประเทศที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ใช้ในเรื่องนี้เรียกว่าเป็นอิทธิพลในเรื่องนี้นะคะในการยับยั้งความคืบหน้าพูดง่ายๆก็เป็นอันที่ทราบกันดีนะคะว่าประเทศไหนบ้างแล้วก็รวมถึงค่ะมีการเสนอนะคะว่าให้เปลี่ยนการตัดสินใจแบบนี้นะคะให้เป็นการลงคะแนนเสียงในการประชุมครั้งถัดไปน่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนกว่านะคะแล้วก็น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะถึงแม้ว่า ในเรื่องของการเจรจาจะล้มเหลว จะไม่ได้รับผลสัมฤทธิ์ในทันทีนะคะ ทางประเทศอย่างปานามาเองนะคะ ก็ยังคงมองว่าเขายังย้ำค่ะ ถึงความจำเป็นที่จะเดินหน้าในเรื่องนี้ต่อไปนะคะ ก็มองว่าเขามีการระบุด้วยว่าเราถูกชะลอ แต่เราจะไม่หยุด ซึ่งเขามองว่าการประชุมในครั้งนี้ สนธิสัญญาในเรื่องนี้ไม่ใช่ข้อล้มเหลว แต่อาจจะช้าออกไปนิดนึง แต่ในวันหนึ่งเนี่ยต้องสำเร็จค่ะ นี่ก็คือเรื่องของพลาสติกนะคะ ที่ยังคงมีการผลักดันกันอย่างต่อเนื่องในหลากหลายหน่วยงานและหลากหลายองค์กรระดับนานาชาติด้วยค่ะ ถัดมากับอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ถ้าพูดถึงกันแล้วนะคะ ทุกคนก็คงจะทราบกันดีว่าบริบทสังคมความเป็นอยู่ของประเทศเกาหลีเหนือเป็นอย่างไร แต่วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงนะคะ ต้องขอใช้คำว่าเป็นกึ่งกึ่งวีรบุรุษก็ยังได้นะคะ เพราะว่าคิมซองมินค่ะ ต้องถือว่ามีการต่อสู้พยายามที่จะต่อสู้ระบอบการปิดกั้นของเกาหลีเหนือมาโดยตลอดนะคะ เสียงแห่งเสรีภาพของเขาค่ะ เพราะวันนี้นะคะกับคิมซองมินเองเนี่ยเขาต้องบอกว่าเป็นผู้แปรพักนะคะจากเกาหลีเหนือค่ะ ตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็มีการทุ่มเทค่ะชีวิตนะคะ เพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลจากรัฐบาลเปียงยางค่ะ ที่พยายามจะปิดกั้นค่ะ ทางสถานีวิทยุของเขานะคะ ก็คือที่มีชื่อว่า Free North Korea Radio ที่เขาก่อตั้งขึ้นมาในปี สองพันสี่ ค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าณเวลานั้นๆนะคะ เขาจะต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ แต่ก็ยังมีการจัดรายการนะคะ สองครั้งต่อวันด้วย เพื่อนำเสนอข่าวและก็ข้อเท็จจริงที่คนเกาหลีเหนือไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ ต้องบอกว่าวิทยุของคิมเองนะคะ เขาจะมีเนื้อหาเนี่ยคุณผู้ชมก็คือตีแผ่ไม่ว่าจะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีเหนือค่ะ ต้องบอกว่าประชาชนในเกาหลีเหนือนะคะ ต้องแบกรับในเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องแล้วก็มาหลากหลายปี ซึ่งคาดว่าในปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่ด้วย แล้วก็รวมถึงนะคะ เขามีการเปรียบเทียบค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่ระหว่างผู้คนในเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้ค่ะ ว่าเกาหลีใต้นี่เขาเจริญไปถึงไหนแล้วเขามีสิทธิเสรียังไงบ้าง เกาหลีเหนือต้องทนทุกข์ยังไงบ้างนะคะ และยังรวมถึงนะคะ เสียงของผู้หลบหนีค่ะ ต้องบอกว่าด้วยความทนทุกข์นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมก็ทำให้มีผู้ที่พยายามจะหลบหนีจากประเทศเกาหลีเหนือนะคะ แล้วก็เขาก็เลยนำมาตีแผ่เรื่องราวค่ะว่าเสียงของคนพวกนี้เวลาที่ถูกจับได้แล้วเนี่ยเขาถูกทรมานหรือถูกจัดการยังไงบ้างนะคะ ก็เป็นการประสบความทุกข์ยากล่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ต้องบอกว่าทางรัฐ รัฐบาลเกาหลีเหนือค่ะ ไม่ได้ปล่อยเฉยนะคะ แต่มีการโต้กลับนะคะ โดยการใช้กฎหมายเซ็นเซอร์ที่เข้มงวดมากขึ้นค่ะ คุณผู้ชม โดยการ ลงโทษประชาชนนะคะที่มีการบริโภคสื่อจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเคยได้ยินมาบ้างเนี่ยเขาทำกันจริงๆนะคะ ก็คือห้ามเลยค่ะ ไม่ให้คุณฟังครอบครองเพลงหรือว่าภาพยนตร์ใดๆจาก เกาหลีใต้ และก็ถึงขั้นตัดสินนะคะลงโทษ ด้วยการประหารชีวิตด้วย โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกว่าสะเทือนใจจริงๆนะคะ คุณผู้ชมถ้าในซีรีส์ของเกาหลีใต้บางเรื่องเนี่ยก็มีการถ่ายทอดแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันค่ะ แล้วก็รวมถึงนะคะในขณะที่รัฐบาลเปียงยางเนี่ยพยายามจะปิดกั้นนะคะ สัญญาณต่างๆจากต่างประเทศ แต่บุคคลจำนวนหนึ่งค่ะในเกาหลีเหนือเองเนี่ยเขาก็มีวิธีนะคะในการหลีกเลี่ยงเช่นอาจจะเป็นการใช้ ยู เอส บี หรือว่าซิมการ์ดนะคะจากจีนเพื่อที่จะเข้าถึงข้อมูลของต่างประเทศค่ะ โดยคิมซองมินนะคะได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวในประเทศและเปิดเผยเรื่องราวสำคัญด้วย เช่นการประหารชีวิตของจางซองแท็กนะคะซึ่งเป็นอาของคิมจองอึนนะคะในปี สองพันสิบสาม ด้วย ก่อนที่รัฐบาลเกาหลีเหนือจะประกาศข่าวนี้ออกมาด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องมีการเผชิญกับภัยคุกคามและการข่มขู่รวมถึงพัสดุแปลกประหลาดค่ะที่ส่งมาถึงที่บ้านเนี่ยแต่คิมค่ะก็ยังมีความเชื่อมั่นนะคะว่าในความสำคัญของงานของเขาที่ได้เริ่มไว้สัญญาณวิทยุของเราเหมือนประภาคารในความมืดนำความหวังให้ชาวเกาหลีเหนือว่าชีวิตที่ดีกว่านี้ยังคงมีอยู่ซึ่งทางคิมซองมินได้เป็นผู้กล่าวเอาไว้นะคะ ก็ต้องถือว่าทางด้านของการพยายามที่จะมีการจัดรายการวิทยุต่างๆของคิมซองมินนะคะ เป็นการที่พยายามจะบอกให้ผู้คนได้รับรู้ว่าชีวิตที่ดีกว่านี้มีนะ แต่เพียงแค่ว่าเรายังต้องอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงการกดขี่ในเกาหลีเหนือที่โหดร้ายนะคะทำให้ผู้คนนี้พยายามที่จะต้องต่อต้านแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ แม้ว่ารัฐบาลจะมีการปิดกั้นอย่างไรก็ตามนะคะ ทางผู้คนจำนวนมากค่ะ รวมถึงคิมซองมินด้วยก็ยังพยายามที่จะอยากมีชีวิตที่ดีกว่า ไม่ว่าเพื่อตัวเขาเองหรือเพื่อลูกหลานก็ดีค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวนะคะที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้คุณผู้ชมในรายการเล่าเรื่องข่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิมซองมินนะคะที่พยายามต่อสู้เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะของชาวเกาหลีเหนือนะคะ กับเสียงแห่งเสรีภาพค่ะ กับวลีที่เขาได้ฝากเอาไว้ รู้สึกว่าเรียกว่าทัดใจค่ะคุณผู้ชม แล้วก็รวมถึงค่ะความล้มเหลวนะคะ จากการเจรจาสนธิสัญญาพลาสติกของ ยู เอ็น ที่ยังไร้ข้อสรุปนะคะ แต่อย่างไรก็ดีก็ต้องถือว่าในหลากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นปานามาเองก็ดีก็ยังคงมีความหวังค่ะว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการฟันธงว่าผลจะสำเร็จแต่อาจจะช้าไปนิดนึงแต่ก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ ก็เป็นข้อขัดแย้งค่ะระหว่างประเทศที่ต้องการลดใช้พลาสติกกับประเทศที่จะเสียประโยชน์จากการค้า วัตถุดิบน้ำมันหรือธุรกิจที่ต้องพึ่งพาน้ำมันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะสำหรับการเจาะระบบการสื่อสารของสหรัฐอเมริกานะคะ โดยแฮกเกอร์จีนค่ะจาก Salt Typhoon นะคะ ที่ต้องบอกว่า เป็นความเสี่ยงระดับโลกจริงๆนะคะ จากเหตุการณ์ตัวมาตรการค่ะ หลังเหตุการณ์ เก้าทับสิบเอ็ด นะคะ ที่อยู่ๆก็กลายเป็นว่าเป็นช่องโหว่ช่องว่างค่ะ ทำให้แฮกเกอร์สามารถเจาะระบบเข้าไปได้ และก็เข้าถึงข้อมูลนักการเมืองและบุคคลสำคัญของสหรัฐอเมริกาด้วย ข้อนี้อันตรายมากค่ะ ก็ต้องติดตามนะคะว่าทางสหรัฐอเมริกาจะมีการติดตามหรือป้องกันแก้ไขในเรื่องนี้อย่างไรค่ะคุณผู้ชมในวันนี้นะคะก็ต้องถือว่าต้องฝากกันไว้เท่านี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ดีอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้จากรายการของเรากับเล่าเรื่องข่าวนะคะ และทิ้งท้ายกันสักนิดนึงค่ะ วันนี้กับผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับท่านค่ะ จากช่อง สิบสาม สยามไทยจะมีอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมค่ะ วันนี้น้ำดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพก้านตอง มีโปรโมชั่นส่งท้ายปีมาฝากกันด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบทางเดินหายใจ เป็นภูมิแพ้หอบหืด มีความดันทานได้ แล้วก็ยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้นด้วยค่ะ เมื่อระบบย่อยอาหารดี ผิวหนังก็สดใสนะคะ แล้วก็ยังช่วยล้างสารพิษในร่างกาย แก้อาการไอบำรุงประสาทและผิวพรรณค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ สูตรดั้งเดิม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ซื้อหกแถมสองในราคา สี่พันแปดร้อย บาท และวันนี้ถ้าท่านซื้อเป็น สิบสอง ขวดแถมเลย ห้า ขวด ในราคา เก้าพันหกร้อย บาทนะคะ และนอกจากสูตรดั้งเดิมแล้ว ใครที่สนใจสูตร เอ็กซ์ตร้า โปรโมชั่นดีไม่แพ้กันค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซื้อหกแถมสองในราคา ห้าพันสี่ร้อย บาทด้วยกัน และท่านที่ซื้อ สิบสอง ขวดแถมไปเลยอีก ห้า ขวด จ่ายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทค่ะ สามารถโทรได้เลยตอนนี้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด สี่ สี่ ห้า หรือหมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า หก สี่ เก้า หก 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 ห้า และฝากอีกหนึ่งหมายเลขด้วยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง ค่ะ สามารถติดตามสั่งซื้อกันได้ที่ Shopee ของเรานะคะ สิบสาม สยามก้านตอง search ได้เลยค่ะ